ชุด 400 นี่อันแยกหรือว่าหลาดเจ้า
เอาไปด้วยกันนะคะ
หลาดไปเลยนะคะ
จ้ะฮะ น้ำจิ้มอ่ะเอียก
แยก
โอเค
50บวก130เป็น180แล้วค่ะ ต่างหากเนาะเจ้า อันนี้พอแล้วกะค่ะ เจ้า
อย่างปลาหมึกไข่ชุดนี้ก็200แล้วนะครับเนี่ยครับ ปลาหมึกอาเจนยัดไข่นะครับใช้ขายตัวละ100นะชุดนี้ก็200แล้วนะครับ ถัดมาที่เพื่อนๆเห็นข้างปลาหมึกไข่นะครับก็จะเป็นไข่2ครับแล้วตัวอีก8ไม้หรือว่า6ไม้นะครับเนาะชุดนี้ก็อีก100นะครับ รวมเตานี้ที่ออกไปก็จะเป็น300แล้วนะครับทุกคนฮะนี่ฮะ นี่ก็ข้างๆนี่ก็จะเป็นไข่ปลาหมึกนะครับ ไฟที่ใช้ย่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับนี่ครับ ย่าง แป๊บเดียวครับทุกคนฮะ นี่ก็อีกชุดก็มาอีก5ไม้นะครับทุกคนฮะเนี่ยครับยังใส่ของไม่ทันเลยนะครับ
50 บวก 130เป็น180แล้วค่ะ
บางท่านก็ซื้อที180นะครับ400บ้างนะครับ50บ้าง60บ้าง100บ้างนะครับผมถึงบอกนะครับว่าปลาหมึกย่างเขาไม่ได้ซื้อทีละ20บาทนะครับในการหยิบทีของลูกค้ามันหยิบเยอะนะครับเนาะ ถ้าเรามีลูกค้าประจำนะครับเราขาย ของเขาเห็นหน้าแป๊บเดียวเขาซื้อเลยนะครับร้านไหนอร่อยร้านไหนไม่อร่อยนะครับ ปลาหมึกทุกอย่างวิธีทำเทคนิคทุกขั้นตอนผมสอนไว้ในช่อง YouTube หมดแล้วนะครับ
นี่ชุดนี้เหรอจ๊ะ
หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าชื่อช่อง YouTube ผมชื่ออะไรนะครับชื่อช่องอาชีพแก้จน BELL.CHANNEL นะครับ ชื่อช่องใน YouTube พิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับ
หลานเลยนะคะ
อาชีพแก้จน BELL.CHANNEL นะครับจะขึ้นช่องขึ้นมานะครับผู้ติดตามประมาณ 60,000 กว่าท่านนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ ลองเข้าไปศึกษากันดูนะใครอยากมีรายได้นะครับ หลักหมื่นต่อเดือนหลักแสนต่อเดือนนะครับทำได้นะครับสบายนะครับจากอาชีพนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของสูตรน้ำจิ้มสูตรนี้จะเสียค่าเรียนนะครับ ในราคา เรียนหลักร้อยบาทนะครับในราคาหลักร้อยนะครับ จากสูตรน้ำจิ้มสูตรเด็ดเป็นสูตรเฉพาะปลาหมึกย่างนะครับ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะเห็นนะครับว่าพี่ๆน้องๆอาจจะเห็นว่ามีหลายๆท่านนะครับที่ได้มาร่ำเรียนสูตรน้ำจิ้มสูตรนี้ไปแล้วเปิดร้านขายปลาหมึกย่างประสบความสำเร็จกันเยอะนะครับเนาะ แต่ละท่านที่เขาได้สูตรน้ำจิ้มไปเขาเสียค่าเรียนนะครับต้องเรียนตรงๆกับพี่ๆน้องๆตรงนี้เลยนะครับเนาะ ผมไม่ได้บอกว่าจะให้ท่านมาเรียนสูตรน้ำจิ้มกับผมแล้วออกไปเปิดร้านนะครับวิธีและขั้นตอนที่ถูกที่สุดก็คือท่าน ออกไปลงมือทำครับออกไปศึกษาในช่อง YouTube นะครับ แล้วไปฝึกทำน้ำจิ้มเองก่อนนะครับเนาะลองขายดูก่อนนะครับ คือวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศร้านน้องสาวนะครับ ขายดีเหมือนกันนะครับ ขายปลาหมึกย่างฮะ เนี่ยครับจากอาชีพนี้นะครับ มันสามารถสร้างรายได้ ให้เราได้นะทุกคนนะ จะเป็นรายได้หลัก รายได้เสริมนะครับ สามารถทำได้หมดนะครับสำหรับผมก็เป็นอาชีพหลักนะครับ มีรายได้หลายช่องทางมันดีกว่ามีรายได้ช่องทางเดียวนะครับ เนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ลองไปเข้าไปศึกษากันดูนะครับ
ย่างเราก่อนได้นะเจ้า ชุด400นี่อันแยกหรือว่าหลาดเจ้า
เอาไปด้วยกันนะคะ
หลาดไปเลยนะคะ
จ้ะฮะ น้ำจิ้มอ่ะเอียก
แยก
นี่เดี๋ยวขูดออกเปิดเลยนะ เดี๋ยวให้อยู่ขูด